วางจีนอาเซียนทางรถไฟลาวจีนเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่แห่งการเสื่อมโยงเสื่อมจอดกันระหว่างจีนอาเซียนวันที่3ธันวาคม2025เป็นวันครบรอบ4ปีของการเปิดนำไส้ทางรถไฟลาวจีนในระยะ4ปีผ่านมาทางรถไฟลาวจีนได้ขนส่งผู้โดยสารหลายกวัว62.5ล้านเที่ยวคนและขนส่งสินค้าหลายกวัว72.5ล้านต้น พร้อมทางได้หับผลงานแห่งมาตรฐานจีนที่ดำเนินงานในระดับสูงโดยสถิติ3 0คือการเกิดอุบัติเหตุด้านความปลอดภัยเป็นศูนย์ขอบกพ่องที่ให้แห้งด้านคุณภาพของอุปกรณ์เป็นศูนย์และความเสี่ยงที่นักน่วงด้านการออกเดินทางของผู้โดยสารเป็น0ขณะเดียวกันทางรถไฟลาวจีนบอกเพียงแต่ได้หันเปลี่ยนฐานะบทบาทของลาวในภาคพื้น คือเฮตให้ประเทศลาวหันจากประเทศที่บ่มีทางออกสู่ทะเลกลายเป็นประเทศที่เสื่อมโยงเสื่อมจอดเท่านั้นยังได้สร้างพลังขับเคลื่อนอย่างใหญ่หลวงให้แก่การเสื่อมโยงเสื่อมจอดกันของอาเซียนอีกด้วยซึ่งได้กลายเป็นแบบอย่างที่ชีวิตชีวาของการเสื่อมโยงด้านพื้นฐานโครงล่างการเสื่อมโยงด้านระเบียบการและการเสื่อมจอดด้านจิตใจประชาชนภายใต้ขอบหนึ่งแล้วหนึ่งเส้นทางในระยะ4ปีผ่านมา สื่อมวลชนและนักการเมืองฝ่ายตะวันตกจำนวนหนึ่งกล่าวด้วยความสงสัยเกี่ยวกับทางรถไฟลาวจีนอย่างบกขาดสายแต่ในระยะดังกล่าวขบวนรถไฟขนส่งสินค้าตามทางรถไฟลาวจีนได้เพิ่มขึ้นจากสองขบวนเป็นสาวสามขบวนต่อมือได้แลนขบวนรถไฟขนส่งสินค้าได้ทั้งหมดหลายกัวหกหมื่นขบวนขนส่งสินค้าหลายกัว่า72.5ล้านต้นในนั้นสินค้าข้ามชาติมีถึง16ล้านต้น กวมเอา19ประเทศและเขตแคว้นเซนลาวไทยเวียดนามเป็นต้นประเภทสินค้าเพิ่มขึ้นจาก10กลัวสนิทเป็น3,800กลัวสนิทสถานีขนถ่ายสินค้าแบบดิจิตัลประสานสมทบกับรูปแบบผ่านด่านด่วนของทางรถไฟแจ้งเอกสารล่วงหน้าของด่านภาษีเหตุให้เวลาการผ่านด่านอยู่ด่านบอหารลดลงจาก40ชั่วโมงเป็น2.5ชั่วโมง มาตรการต่างๆของทางรถไฟลาวจีนเฮดให้ค่าขนส่งทางบกจากนาครหลวงเวียงจันทร์ของลาวคุณหมิงของจีนลดลง30%หา50%ในหอบ4ปีผ่านมาทางรถไฟลาวจีนได้กลายเป็นหนึ่งในบรรดาแหล่งการค้าทางบกที่มีพลังซีวาที่สุดภายใต้ขอบสัญญาการพัวพันคู่หวมเศรษฐกิจหอบด้านในภาคพื้นหรืออาสิี องค์การปกคคองท้องถิ่นและวิสาหกิจที่เกี่ยวข้องของลาวและจีนได้วางแผนสร้างเขตนิคมอุตสาหกรรมและการจราจรสินค้า40กว่าแหง่งโดยอิงตามทาแห่งซองทางขนส่งสินค้าของทางรถไฟลาวจีนซึ่งได้สุกยู่การเพิ่มทวีความสามารถการผลิตและการยกระดับของอุตสาหกรรมต่างๆอยู่เลียมเส้นทางก็คือการแลกเปลี่ยนด้านเศรษฐกิจการค้าสากลอย่างแข็งแรงในด้านการขนส่งผู้โดยสารในหอบ4ปีผ่านมา ทางรถไฟลาวจีนได้ขนส่งผู้โดยสารบรรลุถึง62.5เทื่อคนขบวนรถไฟโดยสารสากลระหว่างนครหลวงคุนหมิงของจีนกับนครหลวงเวียงจันทน์ของลาวเพิ่มขึ้นฮอด4ขบวนบอนนั่งสำหรับผู้โดยสารข้ามชาติในแต่ละขบวนเพิ่มขึ้นจาก2ห้อย50บอนในเบื้องต้นเป็น4ห้อยซา0บอนใช้เวลา3ชั่วโมงสามารถไปฮอดจุดหมายปลายทางลดลงหลายกว่า15ชั่วโมงเมื่อเทียบใส่การเดินทางผ่านทางหลวง ึ่งได้อำนวยความสะดวกอย่างหลวงหลายให้แก่การท่องเที่ยวการศึกษาหำเฮียนการดำเนินธุรกิจข้ามชาติและอื่นๆในระยะ4ปีผ่านมาพนักงานลักแหล่งด้านเทคนิคทางรถไฟของจีน1,000กว่าท่านได้เดินทางไปลาวเพื่อจัดการฝึกอบรมพนักงานลาว1,540้าคนได้สำเร็จการยกระดับความสามารถด้านเทคนิคในนั้น10บคนไปปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งการบริหาร14คนได้หับใบย,ยั่งยืนขับขี่รถไฟอย่างเป็นทางการ และ15คนขึ้นเป็นหัวหน้าจุโดยสารขบวนรถไฟทางรถไฟสายหนึ่งกำลังบม่มเพาะสร้างครังผู้มีความหู้ความสามารถและระบบมาตรฐานที่ตอบสนองความต้องการของการเสื่อมโยงเข้ากันของภาคพื้นขณะเดียวกันทางรถไฟลาวจีนได้สอดห้อยแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่ได้รับความนิยมสมสอบหลายเสน้นนครคุนหมิงของจีน12,000หน้าของจีนหลวงพะบางของลาวนครหลวงเวียงจันทน์ของลาวเป็นตน้น กลายเป็นทางรถไฟการท่องเที่ยวระดับโลกสุกยู่ให้การบริโภคอยู่แหล่งท่องเที่ยวหงแฮมห้านอาหารและตลาดคืนต่างๆอยู่เลียมเสซนทางเพิ่มขึ้นอย่างหลวงหลายในการขนส่งในระยะ40วันของบุญกุจจีนปี2005ด่านทางรถไฟบอหานได้กวดการนักท่องเที่ยวขาเขา้าขาออก42,000เที่คนเพิ่มขึ้น49%เมื่อเทียบสาระยะเดียวกันของปีกย่ยในปี2 0 2 4 นักท่องเที่ยวจีนที่ไปเที่ยวลาวมีถึง1ล้านเื่อคนเพิ่มขึ้น56%เมื่อเทียบใส่ปี2 0 2 3ที่มี6,400 0คนซึ่งได้สุกยู่ให้นักท่องเที่ยวสากลที่ไปเที่ยวลาวในปี2 0 2 4หลายกว่า4ล้านคนเป็นขั้งทำอิดผลประโยชน์ของทางรถไฟลาวจีนบบได้จำกัดอยู่ในขอบเขต2ประเทศลาวจีนเท่านั้นยังแพ่ขยายไปฮอดภาคพื้นอาซีตะบินออกเสียงใต้อีกด้วยอยู่ไทยทางรถไฟไทยลาวระยะที่1 บางกอกจังหวัดนครราชสีมากำลังเล่งรัดซุกยู่ก่อสร้างในอนาคตจะเสื่อมต่อกับทางรถไฟลาวจีนและกลายเป็นเส้นทางใหญ่ที่เสื่อมต่อภาคตะวันออกเสียงเหนือของจีนลาวไทยอีกด้วยทางรถไฟลาวจีนบ่เพียงแต่แม่นเส้นทางคําที่เสื่อมต่อจีนกับอาเซียนเท่านั้นยังแม่นเส้นทางแห่งการพัฒนาและเส้นทางแห่งความสุขอีกด้วย ผ่านการพัฒนาเป็นเวลา4ปีทางรถไฟล่าจีนกำลังเฮ็ดให้แผนการอันยิ่งใหญ่ในขอลิเรมหนึ่งแล้วหนึ่งเส้นทางกลายเป็นเส้นทางแห่งความเจริญห่วมกันที่บรรดาประเทศอยู่เลียมเส้นทางดังกล่าวเห็นได้สัมผัสได้และหูสึกได้เรื่องราวาของทางรถไฟล่าจีนยังบทันสิ้นสุดลงเถื่อพราะประวัติศาสตร์หน้าใหม่แห่งการเสื่อมโยงเสื่อมจอดกันระหว่างจีนอาเซียนหาก็เริ่มต้น เคล็ดลับการพัฒนาที่อยู่เบื้องหลังทางรถไฟความไวสูงระยะทาง500,000กิโลเมตรของจีนเวลา10.00นวันที่26ธันวาคมเคียงคู่กับขบวนรถไฟความไวสูงเที่ยว C9309 แลนออกจากสถานีเยนอนันแขวงสานซีจีนทางรถไฟความไวสูงนครซีอานนครเยนอนันแขวงสานซีจีนได้เปิดนำไส้อย่างเป็นทางการ ได้เหตุให้เยนอนันซึ่งเป็นฐานที่มั่นของการปฏิวัติเก่าเข้าสู่ยุคทางรถไฟความไว้สูงเฮียบห้อยแล้วนับมาหอดเวลานี้ระยะทางรถไฟความไว้สูงของจีนบรรลุ500,000กิโลเมตรหลายกว่าระยะทางรวมทั้งหมดของบรรดาประเทศในโลกซึ่งแสดงให้เห็นถึงผลมานอันพ้นเด่นที่สุดของจีนในการพัฒนาทางรถไฟความไวสูง จีนยึดมัน่นการถือเอาชีวิตการเป็นอยู่ของประชาชนเป็นหลักเหตุให้การออกเดินทางของประชาชนนับมือมีความสะดวกกว่าเกา่าเคล็ดลับแกนกลางของการพัฒนาทางรถไฟความไรวสูงแม้เพื่อให้บริการแก่การออกเดินทางอย่างสะดวกสบายของประชาชนทั่วไปปัจจุบันยูจีนสามารถเดินทางไปหอดจุดหมายปลายทางที่มีระยะทาง500กิโลเมตรภายในเวลา1-2ถึงสชั่วโมงสามารถเดินทางไปกลับในระยะทาง1,000กิโลเมตรภายในมือเดียว ตัวเมืองใหญ่ยูจีน97%ได้มีทางรถไฟความไว้วสูงเสื่อมต่อให้บริการแก่ผู้โดยสารเกือบ10ล้านคนต่อว,วันในนั้นรวมถึงพนักงานที่เดินทางไปเฮตเวียกคนที่ไปยามพี่น้องนักเรียนที่ไปทัศนศึกษาและอื่นๆทางรถไฟความไว้วสูงได้เหตุให้ระยะทางที่ไกลหลุดลงเหลือเวลาสัน้นเหตุให้ประเทศจีนที่เคลื่อนที่เต็มไปด้วยบรรยากาศดำลงสีวิตที่มีสีวิตซีวา ถทาแหงด้านระบบเฮดให้แผนการด้านมหาภาคบรรลุผลเป็นจริงการสร้างเส้นทางรถไฟความไว้สูงบริง่ายคือการปูล้างและการก่อสร้างขัวเพราะต้องผ่านพาความยุ่งยากด้านธรณีศาสตร์ที่ซับซ้อนประสานสมทสบทรัพยากรในเขตแคว้นต่างๆและลงทุนอย่างหลวงหลาย แต่ละบาดเก้าต่างก็มีความยุ่งยากแต่ประเทศจีนสามารถสร้างโค้ง,คงห่างลักของเครือข่ายทางรถไฟความไวสูงอย่างเป็นระเบียบโดยอิงใส่ความสามารถในการประสานงานทั่วประเทศในระยงานปฏิบัติแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติครั้งที่15หนี้ได้สร้างและเปิดน้ำไส้เส้นทางรถไฟความไวสูง12,000กิโลเมตรผลงานดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงทาแหงด้านระบบของจีนที่สามารถตบโฮมกับลังแหงเพื่อปฏิบัติภารกิจที่ยิงง่งใหญ่ นอกจากนี้ทางรถไฟความไวสูงของจีนยังได้เร่งการพัฒนายางดุลเพียงของจีนอีกด้วยเครือ่ายทางรถไฟความไวสูงแมนคือกับเครือข่ายสร้างความห่างเขา่าซึ่งเพียงแต่เสื่อมต่อกลุ่มตัวเมืองที่จเจริญหุง้งเฮืองเซินปักกิง่งเทียนจินเหอปวยสามเหลี่ยมไม่น้ำเยยงซีเกี้ยงและอื่นๆเท่านั้นยังได้สร้างสถานีรถไฟความไวสูงอยู่เขตห่างไกลซอกหลีกอีกด้วย ผลิตภัณฑ์ยูเคียตผู้ด้อนสามารถขนส่งไปทั่วประเทศโดยรถไฟความเร็วสูงเนาสาวนุ่มอยู่ตัวเมืองห่างไก่ซอกลีกสามารถขี่รถไฟเพื่อสแสวงหาความฝันอยู่ตัวเมืองใหญ่ได้อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีอยู่ตัวเมืองใหญ่ก็สามารถขยายไปสู่เขตอ้อมข้างโดยผ่านทางรถไฟความไร็วสูง จังหวะการพัฒนาที่บ่ให้ผู้ใดตกแถวนั้นได้เหตุให้การเคลื่อนทีของทรัพยากรมีความลุล่วงกว่าเก่าและการพัฒนาอยู่เขตแคว้นต่างๆมีความดุลเพียงกว่าเก่านี่ก็คือพฤติกรรมตัวจริงของการเข้าสู่ความหังเขา่วมกันของความทันสมัยแบบจีน ส่วนเส้นทางรถไฟเล่าจีนและเส้นทางรถไฟความไวสูงจากจากต้าบันดุงที่อินโดนีเซียก็ได้กลายเป็นโครงการเป็นแบบอย่างที่นำใช้เทคโนโลยีมาตรฐานและประสบการณ์ด้านทางรถไฟความไวสูงของจีนยิ่งเป็นการปฏิมัติแนวคิดประชาคมห่วมสตากรรมของมวลมนุษยชาติอีกด้วย นับแต่เปิดนำไส้เส้นทางรถไฟล้าจีนเป็นต้นมาได้ขนส่งหู้โดยสารหลายกว่า62ล้านหาแสนเทือคนขนส่งสินค้า72ล้านหาแสนโตให้บริการแก่19ประเทศและเขตแคว้นเฮให้มากเกี้ยงของลา้ากาแฟของแขวงยุนนานจีนและสินค้าอื่นๆสามารถไปสู่ตลาดทั่วโลกได้ไว้กว่าเก่าและสุขยู่การพัฒนาของเศรษฐกิจยูเลียมเส้นทางรถไฟดังกล่าว เส้นทางรถไฟความไร็วสูงจากกาตาบันดุงเป็นทางรถไฟความเร็วสูงสายทําอิดของอาซีตะวบนออกเสียงใต้เหตุให้การเดินทางระหว่างนครหลวงจากกาตาไปหานครบันดุงของอินโดนีเซียหลุดลงจาก3ชัสวโมงเหลือเพียง46นาที อัตราการใส้บอลน,นั่งโดยสารในมือเดียวสูงสุดมีถึง99.6%นี่เพียงแต่ได้อำนวยความสะดวกแก่การเดินทางของประชาชนท้องถิ่นเท่านั้นยังได้เหตุให้นักท่องเที่ยวอยู่เลี่ยมเส้นทางเพิ่มขึ้นอย่างลวงหลายเหตุให้เขตด,ดังกล่าวกลายเป็นเขตเศรษฐกิจที่มีชีวิตชีวาหลายสมควร ปัจจุบันเส้นทางรถไฟความไร้สูงที่มีระยะทางท้งหมด5 0 0แสนกิโลเมตรได้กลายเป็นเครือข่ายการคมนาคมความไว้สูงที่ปกคลุมทั่วประเทศจีนซึ่งบบเพียงแต่เป็นสัญ,ญลักษณ์ของความไว้ของจีนเท่านั้นยังเป็นการเพิ่มชีวิตอันดีงามของประชาชนจีนหลายห้อยล้านคนในอนาคตเครือข่ายดังกล่าวจะมีความหนาแน่นกว่าเกา่าขนส่งประชาชนจีนและประชาชนประเทศใกล้เคียงเดินทางไปสู่สถานที่ห่างไกลอย่างสะดวกวองไวกว่าเก่าอีกด้วย I'm <laughs> sorry.